ห้องใส่เบียกมันมากินบ่
บอมเสียงดัง อืมหมวยบอกว่าอยู่ไสกับอวบอยู่นี่ว่าซั่นว่าเอ้าอวบคือคนกินเนี่ย
ป๊อดพี่น้องเขาแบบเออ
ไม่ได้ยิน
เขาเอินบอก
ไม่ได้ยินเฉย
อืม
โอ้ยมันยังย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 ง
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel ยับเข้ามาพี่ตั้มยับเข้ามาได้บ่ มื้อนี้อยู่กับพี่สาวคนสวยด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ากันนะคะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง <laughs> เที่ยงเที่ยงนะคะกระจกส้มตำกันนะคะพี่น้องได้เมนูตำปูปลาร้าเผ็ดๆค่ะ กินกับอ่อมหอย แต่ว่าเป็นอ่อมหอยพิเศษได้พี่ตั้มไม่ต้องจูบ
ออมหอย
วันนี้ตักกินได้เลย
พี่หอย หอยใส่ใจบ่
แม่นใส่ใจคือเก่าค่ะ
แม่นบ่เอ้า
แกงนี้เขาใส่ใจกันเด้
ตำบักหุ่งขนมจีน
เป็นหมวกหอยแบบแกะเรียบร้อยนะ สดเลย
เปรี้ยวปากแห้งอยากกินตำบักหุ่งแห้งแบบไส้ขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้รุ่นนี้รุ่นใหญ่
อืม
ใส่ใจเหมือนเดิมค่ะ
อื้อหือสโลแกนแบบยาว
<laughs> สโลแกน เออ สโลแกนแบบยาวจักมาใส่คลิปอะไรบ้างคะเนี่ยอืมอืมเฮ็ดคือเก่าตำบักหุ่งก็ได้
เผ็ด
เด้อ
อื้อหือวงพี่น้องพี่ตำคนใดมาบ่ค่อยได้กินเด้มันมันบ่มีนะอยู่บ้าน
อืมไปที่นี่มาเอาของ
แซ่บใส่ปูดองหอม
อืมหอมเหมือนกันเนาะ
หอมปูหน้าดอง
อืมแซ่บตำโฮมอย่างคะ
แซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
ผักส้มตำ
เอาเลยครับอืมมาเลยกินข้าว
มาเด้อจ้ะกินตำบักหุ่ง
อืมอืมรสออมหอยน้ำหนองมันกัน
มันอวบมาก
ใช่
คือไม่ต้องไม่ต้องจูบวันนี้
อืม
กินเลย
ห้องใส่วิกเนี่ย
ห้องใส่เบียกมันมากินบ่
บอมเสียงดังอืม
เป็นยังไงบ้าง
อ่อมคือแบบมันบ่ได้นัวแห้งแต่ว่าคือข้าวเบียร์มันแบบ
ถึง
กรุบๆไหมอืมมามันเสียงเข้าไหม
อืม อืม
โอ้ย แต่ว่ามันก็เข้ากันเด้ อ่อมหอยจูบกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เนาะแกงหน่อไม้น้ำพี่ตั้ม
อืม
อ่อมหอยจูบ ถ้าเป็นอาหารเรื่องไม่มากอะนะที่เข้าไปกินนะที่พี่ตั้มพาไปอ่ะบุญปาก
นุ่นปาก
ชอบมากอร่อยมาก
ได้อีกไหม
ไปแน่นอนมีแต่แนวแสบๆ
อืม มึง โอ้ย
คุณนะ
เงาเถอะ
ปาด
ขนมจีนมันไม่ยากเถอะเนาะ
ยาวหอดเครื่องคุณได้นี่ <laughs> ขนมจีนเส้นเหนียวหนุบหนับเหนียวพันยันไส้พี่น้อง
อืม ดูก่อน ดูนี่
ลืมกินเลย
อวบแห้ง บอกว่าอยากได้หมวยบอกว่าอยู่ไสกับอวบอยู่นี่ว่าซั่นว่าอ้าวอวบคือคนกินแหละนี่
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเจ้าอ่อนซ้อนคักมันถือฝนเนาะพี่ตำเนาะช่วงนี้
อืม อืม เดี๋ยว บาดอวบแห้ง
โอเค ระวังมันมัน
<laughs> มันบาดปากบ่
มันทิ่มมือเลย
มันอ่อนไหม
อ่อน
บิ๊ก เสียงดัง ให้ผัว ให้ผัวออกสื่อว่าติคือเกียรติเจได้ปะ
ไม่ได้ละบ่ไม่ได้ไลฟ์เนาะบ่ได้ให้ เขาแบบเออเขาเอินบอก
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเฉย
อืม
โอ้ยมันยังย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 ง
อือหือ
ดึงซอยเนี่ย อืม
แบบ
อืมอืม
พี่น้องว่าอันชะอมไม่ลวกรสชาติยังไงเขาถามอ่ะ มันสิออกมันๆด้วยจ้ะพี่น้อง หอมๆนะ กินก็ตำบักหุ่งนี่แซ่บๆข้าวปุ้นเศร้านี่เข้ากันเข้ากัน
มันอร่อยนะมันไม่เหม็นเขียวดิ
กรอบ อืม
ขอโทษค่ะ
โดนไหมโดนไหม
สอกโดนนม
ถึกไหม
อืม อืม อยู่น้ำกันหลายเราจะเบื่อหนากันเด้อค่ะพี่น้อง
แม่ พี่น้องบอกว่า ทำไมไม่ไปเล่นกับพี่ตั้มเลยมาทุกมือแต่พี่น้องยังเถื่อ
หมวยมาเสมอหมวยมาแล้วกับกลับ บางเทื่อมาแล้วก็กลับหาทุ่มหกทุ่มสี่พี่น้องเหมือนมาทุกวัน
จ้ะ
ยกเว้น
มือได้แบบอุบิเหตุจริงๆนะมันมันมืดโผดนะจ๊ะ
อุบิเหตุ
อืม
บางเทื่อแบบ เหมือน มันจะไม่ได้คุยกันมันก็ขาดอะไรไปสักอย่างนะมีงอนกันนะพี่น้อง <laughs> เครียดกับมี่เลยค่ะ
เทื่อแบบมาบ่ได้ทายก็มีย่านแบบว่าว่าอันนั้น คือเทื่อมันก็ บางคนเขาก็มองไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ
งอนว่า บ่เห็นทายน้ำกันเลย มันก็เลยจ้องจับไปว่าเขาผิดกันนะ
แม่น
อ๋อขอบคุณครับ
อืม อือ
แต่เขาก็ลืมไปว่า คนเรามันก็มีธุระเนาะ
ใช่
ก็สิ
อีหลี
บางคนบอกบางคนก็บ่เห็นเฮามาไปมาหาสู่กัน แต่มันก็บ่ได้ว่าสิถ่ายกันอยู่สู่คลิปเนาะ
แม่น
ก็เราก็มีคุยกันบ้าง แต่ไม่ใช่กับทุกทุกคนเด้ อันนี้พูดถึงบางกรณี แต่บางกรณีบ่เห็นก็คือบ่ได้คุยนะคะ
คือบางทีน่ะพี่น้องเอ่อจังได๋ล่ะคือหมวยเคยมาออกช่องพี่ตั้มจั่งซี้บางคนก็ว่าแล่นไปออกจากช่องผู้นั้นผู้นี้คือหมู่เนาะบางเทื่อเรามาเล่นเรามาหยังบางเทื่อคืออยากกินนำกันเนาะพี่ตั้มเราก็กินเนาะแต่ว่าบางคนก็จ้องแต่จับผิดว่าบ่เห็นในคลิปคือบ่ได้ไปหาจั่งซี้นะ
มีอยู่ได้เหมือนเห็นคนนี้เหม็นเหม็นแบบเนี่ยฮะให้พี่นะ
อือฮึ
ไปกินแต่ช่องเห็นคนนี้ไปกินกับช่องคนตลอดเลยคนว่าว่าซัด
เขาเป็นหมู่กันจ้ะพี่น้องคือถ้าเจ้าของช่องไม่อนุญาตเนาะก็บ่ได้ออกหรอกจ้ะ
อืม
จำแล้วกินคำใหญ่เป็นตาแสบแห้ง
ขนมจีนเนาะเบิ่งเนาะ
เอาลงเลยพี่ตั้มคลุกไปเลยไหม
มันเป็นเส้นเหนียวหนึบหนับเส้นยาวเนาะหมวยชอบไหมแบบนี้
ตำซั่ว แม่ ชอบเส้นใหญ่มากกว่าเส้นเล็กลื่นปลื้ดไม่แค้นคอ
อืม
คือเส้นใหญ่มันจะความส่วนตัวนะว่ามันมันบ่แข็ง
บล็อกมันใหญ่ขึ้น
บ่แข็ง
ตามใจบล็อกใหญ่ขึ้นบางคนก็มักบางคนบ่มัก
บ่แม่นเส้นก๋วยจั๊บเด้อค่ะพี่น้องนี่
อืม
ขนมจีนนะคะมันใหญ่
อืมอืม
บางคนเพิ่นบ่มักเส้นน้อยเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็แบบว่าคือมันมีหลายทางเลือกนะของพี่ตั้มมีทั้งเส้นกลางกับเส้นใหญ่เนาะ
ค่ะ อ่ามีเส้นกลางกับเส้นใหญ่มีสองขนาดให้ลูกค้าเลือก
อือ
โอ้ยเบิ่งนะแต่ว่าต่ำกับว่าแต่ถ้าต้มดีๆต้มสุกเนี่ยแบบเนี้ยต้มต้มเวลาสิบนาทีเนาะมันก็จะประมาณเนี้ยค่ะ
แซ่บเลยจ้ะ
อืม
ปกติกินขนมจีนนี่มันสิแข็งนะคำแรกหมดเด้
อืม
อันนี้มันมันลื่นปืดนะพี่น้องอร่อย
เบิ่งอ่ะอ๋อต้นซ่อนมาเจ้าหมวยหมวยน่ะสิออนซ่อนอยู่นี่เด้อที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะ
ใช่
ดูดูบ้านใหญ่มาก
ใหญ่อีหลีร้านในหมู่บ้านจัดสรรพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านสุภาลัยนี่ล่ะโฆษณาให้เพิ่นนะบ่มันใหญ่อีหลีนะให้เครดิตเพิ่นมันแซ่บใหญ่อวบมันก็เต็มปากเต็มคำ
มันแสบเลยล่ะ
อ่อนพร้อม
เนาะ อืมอืม
จก มีหมูจกตำหุงมันแสบเลยพี่น้อง
กินหลายคนยังแสบเนาะ
เนาะ ขออนุญาตวันนี้เป็น ควงพี่ตั้มหนึ่งวันนะคะ อืม มาขึ้นมา
ปกติควงแต่บ่าวแดงเหรอ
บอ อยู่คนละจังหวัดอืม
เนี่ย
อยู่คนละจังหวัด
แน่เลย
อืม ขออนุญาตบิ๊กด้วยวันนี้
อืมดื่มอะไรเดี๋ยว ลืมแคบหมูมากิน
จนสิเบิร์ดหรอบ่
อืม อืมครับ
อร่อย
ว่าเผ็ด
เอาหอยใส่ดอกแค่
อยู่อ่ะ
แบบ
อืมเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ในห้องแอร์ได้นี่เพชร
อืม ห้องแอร์ด้วย
เอาเรียกตั้มเงินให้พี่สาวก่อน
ว่ะ
ต้องกินเสียบไง
อืม
โทษนะแม่
<laughs> กินไปน้ำซับไปน้ำ ปานนักมวยเนาะ
แม่น
<laughs> ก่อนขึ้นชก
อือหือ
อืม ขอซื้อบ้าง อืม
เดี๋ยว พี่พาพี่ตั้มไปกินต่อหลังคลิป เพื่อ อุ้ย เพื่อแอดมินอยากจกนำนะ
อืม อืมเผ็ด
อืม
แต่เผ็ดก็แซ่บได้เหมือน
เผ็ดนัว
อืม ต้องเลย
กินแบบเที่ยงๆบ่ายๆมันแซ่บเนาะค่ะพี่น้องสวงๆคือเก่าเนาะค่ะถามหมวยกับพี่ตั้มกินสดลวดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้อยากให้พี่ตั้มกับหมวยมาเจอกันบ่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำพี่ตั้มนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย